สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะบู Channel มื้อนี้เนาะปะบูจะพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูต้มหอยแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็เมนูอื่นๆอีกเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันว่าเราสิเฮ็ดหยังกินแหน่ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้พากันไปเก็บปูเก็บหอยเก็บอะไรทำไมตอนกลางดึกเนาะอืมว่าสิไปงมเขียดงมกบคับคักบ่ได้ซ้ำ ได้แต่หอยฮะตามมือ <laughs> แทนที่จะไปเก็บกลางเมนบอมักกลางเขินมันว่าท้าทายดี โอเคนะไว้การเสียเวลาก่อนอื่นเบิดเฮาก็จะมาดังไฟแล้วเฮาก็จะเอาหอยมาต้มแช่คือเฮาแช่ไปแต่เมื่อคืนนี้แล้วล่ะมื้อนี้เฮาก็สิมาต้มเนาะอ่าต้มแล้วเฮาก็สิเฮ็ดเฮ็ดหยังดีเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดยำหอยบ่แม่เฮ็ดเฮ็ดยำหอยเฮ็ดยำก้อยหอย
ก้อย
เฮ็ดก้อยหอยแล้วก็เฮ็ดอ่า
ยำแซ่บยำแซ่บ
เฮ็ดต้มจ้ำแจ่วกินเนาะเออ แล้วเฮาก็สิเมาหอยนำกันหอยนะ <laughs> โอเค มาดังไฟกันเลย ก่อนอื่นเบิดเฮากะดังไฟกันเลยทุกคนถึงสิเป็นแนวนี้เฮาก็ดังไฟติดอยู่เนาะขั้นตอนต่อไปเฮาก็เอาหม้อมาข้างผลงานบ่แม่นของกู <laughs> ของหมู
บุคคลบุคคลใส่ในคุกก็ไม่ใช่ขี่เขา
จักน้อย
เออ
ล้างก่อน
นี่จะผ่าอัดปากเนาะ
ทุกคนและตอนนี้เนาะเราก็มาเอาหัวชิงไคใบหมากอ่า
สีดา
สีดาและก็ใบอัน
เออ ใบประเคียบ
เขียบ
ภาษาไทยเรียกว่า
ต้นมะเขียบ <laughs> ให้เขาเอิ้นหยัง
บ่แม่น อ่า
ขนุน <laughs> โอ้
เออเออบ่แม่น
หยัง
<laughs> อย่างวะเออ
น้อยหน่า
เออ น้อยนา
เอ อไป
เออ เขาจะไปใส่หยัง
โอเค เขาจะไปใส่ใส่กันโนแมนทุย
ฮะเขาจะเอาไปใส่ต้มหอย
แม่นแล้วเขาจะไปใส่ต้มหอยนะท่านผู้ชมเบิ่งคือกูแบบเห็นแต่อันนี้บ่มีต้มหอยนะล่าสุด
อันนี้คือก็คือเครื่องใส่ต้มหอยให้
เดี๋ยวเขาจะเอายาวิเศษใส่น้ำ
หอย และ
ซาวิเศษ <laughs> จะเอาซาวิเศษใส่น้ำเก็บขี้ครับ
เออ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็คือหูห่วมอุดมการณ์
เอาเอาเงินมาแล้วก็เอาเงินไป
ฮะ เป็นโลนี่เท่าไหร่ อ๋อสองพันห้าทุกคนแหละอันนี้เขาก็เก็บมาเบิดแล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าหน่อยเขาจะสิไปเอาอัน ไปขี้หูแต่ว่าตอนนี้ เขาสิเอาหม้อกระพอกอันนี้นี่มาใส่
แกลง ได้บอก
หอยก่อนนะคะ เอาหม้อใหญ่เลยจ้า หม้อน้อยบ่พอ แม่เนาะ นี่ก็คือจำนวนหอยที่เขาได้มา
พูดนะ
อันนี้ได้เฮ็ดหยังอันนี้นะ
เขาสิต้มหอยเนาะทุกคน
อ๋อ
ต้มหอย
อะไรเด็กน้อยเป็นไข่เป็นไข่
ใส่บน
โคตรโต๊ะเจียว
โคตร ต้นให้ตัวเองดมสิ
เขาเอิญเปิด เขาเอิญตั้งเปิด
ล่าสุด อันนี้แม่นหอย อันนี้แม่นหอยและกาอันนี้ของปะบูเก็บผู้เดียวเนาะทุกคน
แม่ เหรอคะแม่สมอง
เดี๋ยว แม่นแล้วปะบูเป็นคนเก็บผู้เดียวแบบเมื่อยแท้เมื่อยมาวันนี้ไม่ให้เก็บซอยเลย
ก็ จะร่ม
เธอ ไม่ ฉันเบื่อ ไม่ บู
ฮะ
บักคิงมันสิอยู่กับหัว
สิไปอยู่กับผัว
เออบักคิงแล้วมันสิ ภาพสาแต่ว่าเสียงใส่ก่อนค่ะเขาจะบอก
เงินไหน
เงินก็เฮีย
นั่นยังคือสิ บ่ต้องเอาเสียงใหญ่
อันนี้ก็คือเราต้มเนาะเดี๋ยวเขาจะข้างหม้อแล้วเขาก็
ถ้าเจอบ่
ส่งให้
ดังไฟแล้วเขาก็ปาไว้
ขนาดโต
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมาแกะกินนะจ๊ะ แล้วเขาก็จะไปตำแจ่วกันเลยนะบัดนี้
โอ้ยบอกก้มหลานนึกอีนี่
จีบกิน คือใช้ผาอันนี้นะโอ้
เชียงได้หลาน
อันนี้นะแม่งอันนี้นะ
ทำไมเขาไม่พูดจาอะไรเลยอ่ะเขาสิหรือเปล่าเฮ็ดจังซี่แหละ
สิบักซิดาเออใบบักซิดาคือใส่นี่นะ ใช่ป่ะ
ฮัลโหล เฮ็ดจังซี่หนึ่งสองสาม หยุด
เอาให้ใจไหม ดู
อันแจ๋วเลย
เอาหอยเอานั่นนะเอากระปูใส่
ลูกจะผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอากระปูต้มใส่แม่ลูก
โอ้เอาผู้ชาย
เอ้าผู้ชาย
กระดอง ใส่กระดอง
ก็บอกผลใส่หรอก
เลือกได้กูสี่ได้กูสิเลือกเอาสี่เออเป็นผู้หญิงเลือกเนาะดูเนาะชาดอกเนาะ
ใส่หลายแล้วนี่ เอานะ ย่อไม่แล้วดึงเตามาใส่เตาลูกมันมันควันร้อย
เรียนผิด
ฮะบูย่อลูกนี่ มันจะดึงเตาฮะ
คือจะไฟใหม่เนี่ย
อ๋อ อืม
เอาท่าสิ ใช่แม่แล้วหนึ่งใช่แม่แล้วหนึ่ง
ใส่ แล้วก็ยืนเฉยอยู่
มึงมึงขีด
ใช่
พอแล้ว
ทำแต่
บ่กล้าบอกไป
บ่ดังซ้ำ
โอเคค่ะนี่แหละ
หัวใจมาว้าวรุ่น
โอเคค่ะแล้วก็ท่าต่อไป
เราก็ท่า เธอจะ
อันนี้ก็คือสาวตำบักหุ่งเอ้ยคนตำบักหุ่งของเรานั่นเองเนาะ
สิบ
เซฟตำบักหุ่งเป็นตะกินอยู่อ่ะ กินได้อยู่อ่ะ
แซ่บกว่าตำบักหุ่งก็เรานี่แหละ
<laughs> อันนี้เด้อันนี้สายแดก
แผนกทาซิม ซิมอย่างเดียวจ้ะ
ซิมอย่างเดียว
ทำไม่เป็น
อ๋อ เร็วมากค่ะแม่
บัวนี่ก็ไปส่งให้หนอง
อันนี้เด้
บัว
ฟักตำหงแกแล้ว
ผูกฝักอ๋อ
ไปไป
แม่
ผูกฝัก
ให้หนองลูก
นี่ไง
คนฟังเพลงเราด้วยอ่ะแม่
คนกันเองเบิ่ง
ก็อยากแอบแซวแล้วล่ะ
ถ้าหากใดก็ให้อายมาใช่
ปันอยู่
เอา
จะพี่ปะ
อ๋อเหมือนตกนรกอ่ะ
ปันไหน
ตอนนี้ก็สุกแล้วนะแม่
สุกแล้วนะแม่
นี่เมนูเฮา
อ๋อสมุนไพรเอาออกกัน ยุใส่ซามึงกูเลยจะดม
ทุกคนและตอนนี้เนาะเฮากะพากันเฮ็ดเมนู หอยแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็ข้าวเจ้าเสร็จเป็นทีมหอยแล้วแล้วก็จืดไก่เนาะ
จึงใกล้
จืดไก่
ดูหูมาบักปานตัวแรก
นี่มาก
โอ้ยำมีมากเลยแม่อื้อหือหอย
เมื่อกี้นั่งก็ถ่ายคลิปอะผู้หนึ่งก็ถ่ายอยู่นี่ผู้หนึ่งก็แก่งอยู่พุ่นตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวบางทีไทยคือว่าอืมกินเท่าแซ่บบ่
เสร็จอยู่
เอาน้ำได้
เสร็จอยู่เท่ากับ
เท่ากับเท่ากับบ่แซ่บแซ่บบ่แซ่บอยู่
มันแซ่บยัง
บ่แซ่บเอาแซ่บบ่เท่า เป็นหยังอุกไก่เรื่องโควิด <laughs> แซ่บบ่แซ่บอยู่อีกแล้วล่าสุดคือบ่แซ่บหาตำมึง
ถูกแกง
กระบงแจบแต่เพชร
นี่หอย
กระเพาะด้วยค่ะ
หอยไซซา
บดใส่กระปีนบ่
บ่มี
Sing it, hey, mama, don't stress your mind. We coming home.